เคยฝันว่าเลี้ยงสัตว์ไหมครับ เป็นความฝันที่เรียบง่าย และก็อบอุ่น การได้เลี้ยงสัตว์ในฝัน บางครั้งมันเหมือนสัญญาณเตือนใจว่าเรากำลังโหยหาความรัก ความเข้าใจ หรือแม้แต่โอกาสใหม่ๆ และน้องสัตว์ทุกตัวที่ปรากฏในฝัน ก็บอกความหมายที่แตกต่างกันออกไป บางคนฝันว่าอุ้มลูกสุนัข ในฝันก็ขนฟูนุ่ม ตัวเล็กๆน่ารัก แล้วมันก็เลียมือเราด้วยความเชื่อใจ หมายถึงเรากำลังจะได้เพื่อนแท้ที่จริงใจ คนที่อยู่กับเราไม่ใช่เพราะผลประโยชน์ แต่เขาพร้อมปกป้องและแบ่งปันรอยยิ้มให้เราได้ทุกวัน บางคนก็ฝันว่าเปิดประตูบ้าน เห็นลูกแมวหลายตัว วิ่งซนเต็มพื้นเลย บางตัวก็ปีนขึ้นเก้าอี้ บางตัวก็ซ่อนอยู่ใต้โต๊ะ จนคุณต้องหัวเราะชอบใจออกมา ฝันนี้สื่อว่าเรากำลังจะเจอโอกาสหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ทั้งงาน ความสัมพันธ์ หรือกิจกรรมใหม่ๆ แต่เราต้องใช้สติเลือกนะครับ ไม่อย่างนั้นจะเหนื่อยจนเกินไป มีคนเคยฝันว่านั่งอยู่ริมบ่อน้ำ แล้วก็เห็นปลาคาร์ฟหลากหลายสีว่ายอย่างสง่างาม แสงแดดสะท้อนเข้ามา ทำให้เกล็ดปลาประกายทองระยิบระยับ อันนี้หมายถึงความมั่งคั่ง และชื่อเสียง ผลงานของเราจะเริ่มเป็นที่จับตา เหมือนปลาที่สะกดสายตาทุกคนในบ่อ บางคนก็ฝันเห็น นกยูงเลี้ยงนกยูงครับ นกยูงรำแพนหางสวยงามอย่างเต็มที่กางหางออกมารำแพนอย่างสวยงาม เสียงผู้คนรอบข้างร้องว้าว นี่เป็นสัญญาณว่าภาพลักษณ์ของเราจะโดดเด่น คุณจะได้รับโอกาสให้คนเห็นความสามารถของเรา และเราจะได้รับเกียรติยศที่เราเฝ้ารอมานาน บางก็ฝันว่ามีกระต่ายน้อย วิ่งกระโดดเข้ามา กระโดดเข้ามาเกาะที่ขาของเรา และขนฟูๆของกระต่าย มันน่ารักจนเรายิ้มออกมาอย่างไม่รู้ตัว ตีความได้ว่าความเมตตาเล็กน้อยที่เราให้กับใครบางคน มันจะกลับมาทำให้เราอบอุ่นหัวใจ หรืออาจจะหมายถึงความรักที่ค่อยๆเบ่งบานก็ได้ครับ บางคนก็ฝันว่าวางอาหาร ไว้และเต่ามันก็ค่อยๆก้าวมา เต่าตัวน้อยๆก็คลานมาอย่างไม่เร่งรีบ แต่ทุกก้าวของน้องเต่ามั่นคง และไม่หยุดเดินแม้แต่สักวินาที ฝันนี้หมายถึงความสำเร็จที่มันอาจจะไม่รวดเร็ว แต่ยั่งยืน มั่นคง และไม่สูญหายไปง่ายๆ เหมือนว่าความพยายามที่มันอาจจะช้าๆ แต่มันก็จะมาถึงและมีค่าในแบบของมัน บางคนก็ฝันว่าขี่ม้าที่เราเลี้ยงมัน และน้องม้าพาคุณวิ่งผ่านทุ่งหญ้ากว้างๆ สายลมปะทะใบหน้า และก็เราหัวเราะอย่างมีความสุข ฝันนี้สื่อถึงพลังและการควบคุมชีวิต เรากำลังมีความมั่นใจ และพร้อมลุยไปกับเป้าหมายใหม่ เหมือนนักรบที่ขี่ม้าเข้าสู่สนามรบ บางคนก็ฝันว่าเลี้ยงนกแก้ว และนกแก้วก็พูดเลียนเสียงของเราแบบเป๊ะเลย พูดเลียนเลียนแบบเสียงที่เราพูด เสียงนั้นมันดังจนเราตกใจและก็ขำออกมา ฝันนี้สื่อว่าเราจะได้รับข่าวสาร หรือมีคำพูดบางคำที่มันสำคัญ ที่อ่านเปลี่ยนที่อาจจะเปลี่ยนทิศทางของชีวิต และและแนะนำว่าจงฟังข่าวสาร ฟังคำคำนั้นให้ดี เพราะอาจจะเป็นคำแนะนำที่อาจจะพลิกอนาคตของเราได้ บางคนก็ฝันว่าโปรยอาหารปลาลงไปในบ่อปลา และปลาหลากหลายสายพันธุ์ ปลาหลากหลายสีแย่งกันกินอาหาร และน้ำมันก็กระเพื่อม เพราะน้ำมันกระเด็น จนโดนแขนเรา ฝันนี้หมายถึงรายได้ที่จะไหลเข้ามาอย่างมากมาย และเตือนว่าถ้าเราไม่จัดการตรงนี้ให้ดี มันอาจจะทำให้วุ่นวายจนเกินควบคุมได้ครับผม และบางคนก็ฝันว่ามีสุนัขตัวใหญ่ ยืนเฝ้าหน้าบ้านของเราอย่างสง่างาม สายตาของมันจ้องมองไปรอบๆปกป้องเราอยู่ หมายถึงเราจะมีคนคนคอยคุ้มครองผลประโยชน์ หรือมีคนที่พร้อมจะช่วยเหลือ เป็นเหมือนเกาะกำบังไม่ให้เราล้มลงง่ายๆ บางคนก็ฝันว่ามีน้องแมวแมวส้มมานอนบนตักของเรา ความอบอุ่น ทั้งของเราและแมวทำให้ทั้งสองรู้สึกผ่อนคลาย สื่อว่าเรากำลังโหยหาความรักและความปลอดภัย ไม่ช้าไม่นานอาจจะมีใครบางคนเข้ามาเติมเต็มหัวใจของคุณครับ บางคนก็ฝันว่ามีฝูงนกพิราบบินวนพร้อมกัน เสียงปีกมันกระพือดังประสานราวกับเสียงดนตรีเลยฮะ ฝันนี้หมายถึงความสงบ ความร่วมมือ และความสัมพันธ์ที่มั่นคง ไม่ว่าจะเป็นของคนในครอบครัวหรือในที่ทำงานฮะ บางก็ฝันว่าไก่ที่เลี้ยงอ่ะออกไข่หลายฟองในทุกๆเช้า เราก็เก็บไข่ใส่ตะกร้าอย่างปลื้มใจ แน่นอนครับอันนี้ชัดเจนมาก ฝันนี้สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ และผลลัพธ์ที่ชัดเจนจากการที่เราลงแรงอย่างต่อเนื่อง บางคนก็เคยฝันว่าเลี้ยงแมวป่าที่ดุร้าย แล้วมันก็ขู่ฟ่อเสียงดังเลย แต่เราก็ยังเลือกให้อาหารมัน และมันก็ไม่หนีเราไป ฝันนี้หมายถึงเรากำลังเผชิญกับสิ่งที่ควบคุมยาก หากเราใช้สติและความกล้า มันก็จะกลายเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราแกร่งขึ้น บางคนก็ฝันเห็นกวางครับ น้องกวาง มีเขาสวยงามยืนอยู่กลางสวน และแสงอาทิตย์ส่องมา น้องกวางก็ยิ่งดูสง่ามากขึ้น ฝันนี้บ่งบอกถึงเกียรติยศ ศักดิ์ศรี และความภาคภูมิใจ เราจะได้รับการยอมรับจากคนรอบตัว บางคนก็ฝันว่าปลาหมอสีครับในตู้ มีปลาหมอสีในตู้เลี้ยงปลา ว่ายแข่งกันไม่หยุด เกล็ดของปลาสะท้อนแสงไฟระยิบระยับ ฝันนี้เป็นสัญญาณของการแข่งขันและการพิสูจน์ตัวเอง เราอาจอยู่ในช่วงที่ต้องแสดงศักยภาพออกมาเต็มที่เพื่อให้ได้ทั้งการยอมรับและการเลื่อนขั้นการโปรโมทการพัฒนาขึ้นไป บางคนก็ฝันว่าน้องแมวในบ้านตอนนี้เป็นแม่แมวละ คลอดลูกออกมาหลายตัว มีเสียงร้องเล็กๆดังไปทั่วห้องเลย ชัดมากครับฝันนี้หมายถึงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหลายด้านพร้อมกัน ทั้งงานครอบครัวและความรับผิดชอบ ถึงแม้มันจะเหนื่อย แต่ผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่าครับ บางคนก็ฝันว่า เลี้ยงนกในกรงแต่เผลอเปิดกรงและนกก็บินหนีออกไป ทำให้เรารู้สึก เสียดาย หัวใจหล่นวูบ ฝันนี้เตือนว่าอย่าปล่อยให้โอกาสที่ได้หลุดมือ เพราะบางครั้งมันจะไม่หวนกลับมาอีก บางคนก็ฝันยิ่งกว่านั้นอีกครับ ฝันว่า เลี้ยงหมู และหมูที่เลี้ยงมันอ้วนพีอุดมสมบูรณ์เดินอุ้ยอ้ายอยู่ในคอก อันนี้ก็ชัดครับ สื่อถึงความมั่นคงมั่นคงอุดมสมบูรณ์ แต่ก็เตือนว่าความสบายมากเกินไป อาจจะทำให้เราขาดความพยายามก็ได้ครับ และบางคนก็ฝันว่าน้องหมา น้องหมาหลายตัว สุนัขหลายตัววิ่งเล่นรอบบ้าน เสียงหัวเราะดังลั่นทำให้บรรยากาศอบอุ่น อันนี้ก็ชัดบ่งบอกถึงการมีเพื่อนแท้ หรือมีทีมงานที่ดี จะทำให้ชีวิตเราดี เราก็จะไม่เหงาด้วย บางคนก็ฝันว่าเลี้ยงห่าน และห่านที่เราเลี้ยงอ่ะ ส่งเสียงดังลั่น เหมือนกับเตือนภัยให้เรา หมายถึงคุณจะมีสัญชาตญาณ หรือมีอะไรสักอย่างคอยปกป้อง หรือมีครอบครัวอยู่เคียงข้างคอยปกป้องเรา อันนี้ก็ฝันคลาสสิกครับ ฝันว่า แมวดำ จ้องเราด้วยดวงตาที่ลึกลับ สื่อว่าเราอาจจะพบกับเรื่องลี้ลับ หรือเราจะมีลางสังหรณ์อะไรบางอย่าง ถ้าเราใช้สัญชาตญาณ กับอันนี้ดีๆ เรื่องนี้ดีๆ มันจะกลายเป็นโชคได้ฮะ บางคนก็ฝันว่าน้องหมาสองตัวเล่นกันกลิ้งเกลือกกัน และเราหัวเราะ จนลืมความเครียดที่เรามีทั้งหมด ฝันนี้บอกถึงความสุขง่ายๆ ที่จะเข้ามา จากเพื่อนสนิทหรือคู่หูของเรา บางคนก็ฝันว่านก น้องนกครับหลากสีในกรง ร้องพร้อมกัน เหมือนกับวงประสานเสียง ฝันนี้หมายถึงโอกาสที่มากมายหลากหลายกำลังจะมาถึง เราจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และเจอผู้คนมากมาย และสุดท้ายครับ บางคนฝันว่าเลี้ยงสัตว์มากมายหลายชนิด ในบ้านเลย ทั้งหมาแมว ปลา นก แต่ทุกตัวอยู่ร่วมกันอย่างลงตัว สะท้อนว่าชีวิตเราจะเต็มไปด้วยเรื่องราวมากมาย ถ้าหากเราจัดการด้วยหัวใจที่อ่อนโยน ทุกสิ่งจะสมดุล และกลายเป็นเรื่องที่น่าจดจำในชีวิตเราตลอดไป ก็ประมาณนี้ครับ ความหมายรวมๆของการฝันว่าเลี้ยงสัตว์ คือสัญญาณของการดูแล ความรักและความรับผิดชอบ เรากำลังจะได้เจอกับโอกาสใหม่ๆ และความสัมพันธ์ที่เข้ามาพร้อมกัน ถึงแม้มันจะเหนื่อย แต่ถ้าหากเรารับมือด้วยความอดทนและความเมตตา ทุกสิ่งก็จะกลายเป็นพลังบวกที่ทำให้ชีวิตเรามั่นคง และเต็มไปด้วยสีสันที่ยากจะลืม และเราจะมีความสุขครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่กับฝันว่า Channel พูดถึงความฝันแบบสบายๆ เหมือนมาเล่าให้เพื่อนฟัง สวัสดีครับ